สำหรับในดกในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวรถไฟฟ้าสายสีชมพูก่อนให้บริการทุกคนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี หกหก นี้นะครับว่าจะมีรีวิวเป็นยังไงบ้างผ่านสถานีอะไรมีไฮไลท์สำคัญเป็นยังไงพร้อมทั้งบอกด้วยนะครับว่า interchange ระหว่างสายสีชมพูกับสายสีอื่นเนี่ยจะมีสถานีไหนเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปชมพร้อมๆกัน ในในดกคลิปนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงหากทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันครับ สำหรับในตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับสำหรับสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีก็จะเป็นต้นทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับโดยสถานีนี้สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเช่นเดียวกับสถาชื่อสถานีนี้เลย รีวิวไปพร้อมๆกันได้เลยว่าไฮไลท์ของรถไฟฟ้าสายดังกล่าวมีอะไรบ้างแต่เราจะไม่ได้รีวิวเจาะลึกกันนะครับว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงอันนี้ก็ต้องเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งซึ่งจะรีวิวให้ในภายหลังนะครับทุกคนส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง ที วี เอ็ม นะครับหรือเครื่องจำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัติของสายสีชมพูนั่นเองครับส่วนบริเวณที่ผมถ่ายอยู่นี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่พนักงานของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้โดยจะมีทั้งหมดสองจุดด้วยกันนั่นก็คือทางด้านตะวันออกและด้านตะวันตกนะครับส่วนผมตอนนี้ก็อยู่ด้านตะวันออกครับผม โอเคหลังจากที่เราได้ฟังบรีฟซักช่วง จากเจ้าหน้าที่ของสายสีชมพูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่สายสีชมพูก็จะพาทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนทั้งหลายแหล่ที่อยู่ข้างหลังผมและก็อยู่ด้านหน้าของผมเนี่ยพาชมภายในสถานีศูนย์ราชการนนท์สัก ประเดี๋ยวหนึ่งก่อนที่จะพาไปยัง ชั้นชานชาลาของรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลนั่นเองครับ สำหรับสถานี ศูนย์ราชการนนทบุรีของสายสีชมพูนะครับก็สามารถไป interchange ระหว่างสายสีชมพูกับสายสีม่วงได้โดยจะต้องเดินผ่านทางเชื่อมสถานีบริเวณนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันการก่อสร้างก็ยังไม่เรียบร้อยดีเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเปิดให้บริการจริงๆทุกคนอาจจะต้องลงไปยังชั้นลงไปยังฟุตบาทก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะพาไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้นะครับผม ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับเราก็ต้องมากด บัตรเพื่อเพื่อรับบัตรของ สายสีชมพูก่อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับสายสีเหลืองทุกประการเลยก็แง่อะไรก็มีทั้งสายสีชมพูและก็สายสีเหลืองอ่ะเนาะ ส่วนวิธีการแตะบัตรเข้าระบบของสายสีชมพูนั้นก็จะเหมือนกับสายสีเหลืองทุกประการเลยนะครับ อย่างที่บอกแหละครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็ได้ยังไม่มีการ register เกี่ยวกับบัตรเจ้าหนี้แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราจะใช้งานก็คืนไป และหลังจากนั้นเราก็ขึ้นชานชาลาครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็พาทุกคนนะครับเดินขึ้นมายัง ชั้นชานชาลาของสายสีชมพูแล้วนะ โดยเราจะไปขึ้น monorail ที่สถานีศูนย์ราชการนะในระหว่างนี้เราก็ต้องรอ monorail เข้าสถานีศูนย์ราชการก่อนนะครับผมเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังวัดพระศรีมหาธาตุโอเคทุกคนเราก็พาทุกคนมายังชั้นชานชาลาของสายสีชมพูแล้วนะครับโดยเราจะต้องรอรถไฟฟ้าบริเวณนี้แหละ ซึ่งเจ้าหน้าที่ซึ่งพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ารออีกประมาณหกนาที เพื่อที่จะเราจะมุ่งหน้าไปยังวัดพระศรีมหาธาตุ ซึ่งก็เป็นสถานีปลายทางในทริปทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูก่อนให้บริการจริง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับสถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะประกอบไปด้วย สามสิบ บวก สอง สถานีด้วยกัน สอง สถานีก็จะเป็น Branch Line สายเมืองทอง ส่วนอีก สามสิบ สถานีก็จะเป็นสายหลักนั่นเองครับ โดยเริ่มกันที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีกันนะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับสายสีม่วงได้ สถานีแคราย สนามบินน้ำ สามัคคี กรมชลประทาน แยกปากเกร็ด เลี่ยงเมืองปากเกร็ด แจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด ศรีรัตน์ เมืองทองธานี แจ้งวัฒนะ สิบสี่ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ โทรคมนาคมแห่งชาติ หลักสี่ สามารถเชื่อมต่อกับสายสีแดงได้ ราชภัฏพระนคร วัดพระศรีมหาธาตุ สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ รามอินทราสาม ลาดปลาเค้า รามอินทรากมสี่ มายาลาบวัชรพล รามอินทรากมหก คูบอน รามอินทรากมเก้า วงแหวนรามอินทรานพรัตน์ บางชัน เศรษฐบุตรบำเพ็ญ ตลาดมีน และปลายทางที่ สถานีมีนบุรี ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มได้ในอนาคตครับ ตอนนี้เจ้าน้องนมเย็นหรือรถไฟหรือขบวนรถสายสีชมพูเข้าสู่สถานีศูนย์ราชการนนท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปยังขบวนรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังวัดพระศรีมหาธาตุรวมทั้งสถานีเมืองทองนะครับผมและเราก็เข้ามาภายใน ภายในขบวนน้องนมเย็นแล้วนะครับ
สำหรับในครั้งนี้ครับเป็นทริปทดสอบโมโนเรลสายสีชมพูในช่วงของศูนย์ราชการนนทบุรีไปจนถึงวัดพระศรีมหาธาตุนะครับพอโมโนเรลขบวนนี้ออกจากสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีไปแล้วโมโนเรลขบวนนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ถนนติวานนท์สำหรับบนถนนติวานนท์นั้นจะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูดังนี้ครับสถานีแครายสถานีสนามบินน้ำสถานีสามัคคีและสถานีกรมชลประทาน
โดยสายสีชมพูนั้น feeling ของโมโนเรลก็จะเหมือนกับสายสีเหลืองทุกประการเลยก็เพราะว่า monorail รุ่นนี้ก็เป็น monorail รุ่นเดียวกับที่ใช้กับสายสีเหลือง ซึ่งก็คือบอมบาเดียอินโนเวีย monorail สามร้อยนั่นเองครับ
โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ พณท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน จะเป็นประธานในการเปิดและร่วมทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพู ตั้งแต่ศูนย์ราชการนนทบุรี ยาวไปจนถึงสถานีมีนบุรี ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยทีเดียว ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วหลังจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที หรือในช่วงบ่าย ก็จะให้ประชาชนทุกคนร่วมใช้บริการและทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ฟรีถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม หลังจากนั้นก็จะเก็บค่าโดยสารตามระยะทางตั้งแต่ สิบห้า บาทไปจนถึง สี่สิบห้า บาทในเรทสูงสุดครับ ในส่วนของสายย่อยหรือ Branch Line เข้าไปยังเมืองทองธานี ก็จะเปิดให้บริการในลำดับถัดไป โดยคาดว่าอีกประมาณปีถึง สอง ปี ทุกคนจะได้ใช้บริการ Branch Line เข้าไปยัง Impact เมืองทองธานีอย่างแน่นอนครับผม หลังจากนั้นรถโมโนเรลก็จะเบี่ยงขวาเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่สถานีแยกปากเกร็ดนะครับ ออกจากสถานีแยกปากเกร็ดไปแล้ว โมโนเรลขบวนนี้ก็จะเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะครับ โดยสำหรับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูบนถนนแจ้งวัฒนะก็จะมีสถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ด สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด สถานีศรีรัตน์ สถานีเมืองทองธานี สถานีแจ้งวัฒนะ สิบสี่ สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ สถานีหลักสี่ สถานีราชภัฏพระนคร และสถานีวัดพระศรีมหาธาตุก็เป็นสถานีสุดท้ายในทริปทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูในครั้งนี้นะครับ ก่อนเปิดให้บริการทุกคนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ สำหรับวันดังกล่าวก็อย่างที่บอกไปครับว่าจะเปิดกันตั้งแต่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรียาวไปจนถึงสถานีมีนบุรี หรือยาวตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางกันเลยทีเดียว และในขณะเดียวกันก็จะมีน้องนมเย็นร่วมทำการทดสอบเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นอดใจรอสักนิดนึงนะครับทุกคนทุกคนก็จะได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูกันอย่างแน่นอนครับ และแล้วในตอนนี้เราก็ถึงสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด แล้ว โดยบริเวณใกล้เคียงก็จะมีเซ็นแจ้งหรือว่าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอยู่ใกล้ๆกับสถานีดังกล่าวด้วยนะครับ ออกจากสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด ไปแล้ว รถไฟฟ้าขบวนนี้ก็จะเบี่ยงซ้าย จากเดิมทีที่รางโมโนเรลจะอยู่เกาะกลางถนนก็จะเริ่มไปยังฟุตบาท เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่สถานีศรีรัตน์นะครับ โดยสถานีศรีรัตน์ก็จะเป็นสถานีแบบเกาะกลางต่างจากสถานีอื่นๆ รวมทั้งสถานีทดสอบตั้งแต่ศูนย์ราชการนนทบุรีไปจนถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ซึ่งจะเป็นสถานีแบบ side platform ต่างจากสถานีนี้ที่เป็นสถานีแบบ island platform หรือสถานีเกาะกลางนั่นเองครับ โดยบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นทางด่วนศรีรัตน์อุดรรัตยานะครับ พอออกจากสถานีศรีรัตน์แล้วโมโนเรลก็จะเลี้ยวคดเคี้ยวเพื่อเลี่ยงกับทางด่วนศรีรัตน์อันเนื่องมาจากว่าทางด่วนสายดังกล่าวมาก่อนโมโนเรล เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการวิ่งของโมโนเรลในช่วงนี้สักนิดนึง โดยสถานีต่อไปจะเป็นสถานีเมืองทองธานีนะครับ พอ monorail ออกจากสถานีศรีรัชไปแล้ว ทางรถไฟ monorail ขบวนนี้ก็จะเลี้ยวคดเคี้ยวไปมาเพื่อที่จะหลบเลี่ยงกับทางพิเศษศรีรัชซึ่งในบริเวณนี้เหมือนจะใกล้นะครับ แต่เพราะว่ามันจะต้องอ้อมคดเคี้ยว นี่แหละทำให้ดูเหมือนไกลสักนิดนึง แต่เหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าก็ต้องหลบเลี่ยงทางพิเศษศรีรัชเนื่องมาจากว่า รถไฟ monorail ขบวนนี้จะไม่สามารถข้ามทางพิเศษศรีรัชไปได้ตรงๆ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีโครงสร้างของทางรถไฟ monorail แบบนี้แหละครับ ตอนนี้เราก็ผ่านจุดที่คดเคี้ยวที่สุดของรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วนะครับ ในตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีชมพู กำลังจะเข้าสู่สถานีเมืองทอง และจุดนี้ก็จะเป็นสถานีที่จะพาไปดู Branch Line เมืองทองธานี
ขออภัยในความไม่สะดวก
ตอนนี้นะครับกำลังจะไปเดินดู spur line นะครับ
Attention please.
ส่วน เชื่อมต่อขยายไปทางเมืองทองธานีนะครับ
This train will be departing shortly. We apologize for the
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ลงจากโมโนเรลขบวนรถไฟฟ้าขบวนนี้แล้วนะครับ โดย โดยเจ้าหน้าที่ของ bts สภาสื่อมวลชนทุกคนนะครับ เยี่ยมชมสถานีเมืองทองธานี พร้อมทั้งชม Branch Line ที่อยู่ด้านทางด้านหลังของผมนี้นะครับ สายเมืองทองที่จะเข้าไปยัง Impact เมืองทองธานีนั้นก็จะอยู่ทางด้านขวามือของทุกคนนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่ณขณะนี้นะครับ ในตอนนี้ก็ยังเป็นสแลนขาว ปิดทึบ อันเนื่องมาจากว่าการก่อสร้างในช่วงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ หากทุกคนจะไปดูคอนเสิร์ตไปมอเตอร์โชว์หรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องรออีกประมาณปีถึงสองปีเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่จะพาทุกคนนะครับไปยังเมืองทองธานี ในระหว่างนี้ก็ใช้บริการรถตู้รถรับจ้างและก็รถเมล์กันไปพลางๆก่อนนะครับผม
ด้านหน้าก็จะเป็น guide beam หรือคานทางวิ่งของ Branch Line หรือสายย่อย เพื่อเข้าสู่ Impact เมืองทองธานีที่กำลังก่อสร้างอยู่ณขณะนี้นะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้โมโนเรลอีกขบวนก็เข้าสู่สถานี เมืองทองธานีแล้วนะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็ เข้ามายัง โมโนเรลอีกขบวนแล้วนะครับผม
โดยในทริปทดสอบครั้งนี้เราจะพา ไปเยี่ยมชมสถานีต่อไปนั่นก็คือสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ โดยตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
ก็จะเป็นศูนย์รวมของศูนย์ราชการทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้นะครับผม โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ ลงมาจากชั้นชานชาลาของสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอ่อพัก ที่สถานีนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะ เดินทางต่อไปยังสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับผม
โดยบริเวณใกล้เคียงก็จะมีส่วนราชการตั้งอยู่บริเวณนี้มากมาย และโดยเฉพาะบริเวณใกล้เคียงก็จะมีศาลปกครองสูงสุด บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นกรมการกงสุล ส่วนขวามือ ของคลิปนี้ก็จะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และอาคารด้านใน นั่นก็คืออาคาร เอ ของศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะหรืออาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์นั่นเองครับ
โอเค หลังจากที่เราเชยชมชั้นออกบัตรโดยสารได้ไม่นานนะครับ เราก็ต้องขึ้นไปยังชั้นชานชาลาอีกแล้ว แต่อย่างว่าแหละครับ ออกจากระบบเข้าเข้าสู่ระบบก็ไม่เสียตังค์ เพราะนี่คือรอบสื่อ นะครับผม โอเคทุกคนรถ monorail อีกขบวนก็เข้าสู่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นขบวนนี้ไปยังสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เพื่อจะเป็น สถานีที่เป็น เพื่อจะจบการทดสอบการเดินทางของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก่อนให้บริการจริงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนอดใจ รอสักนิดนึง เพื่อที่จะให้ทุกคนใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูตั้งแต่สถานีศูนย์ราชการนนท์ไปจนถึงสถานีมีนได้กันแบบ ตลอดสายเลยทีเดียวนะครับผม
ออกจากสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติไปแล้ว สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ ซึ่งบริเวณใกล้เคียงก็จะเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนสำนักงานใหญ่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีนี้นะครับผม ออกจากสถานีไปแล้ว รถไฟขบวนดังกล่าวก็จะเตรียมตัวลอดทางรถไฟยกระดับของรถไฟทางไกล และรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ม รวมทั้งทางด่วนอุตราภิมุขหรือดอนเมืองโทเว เพื่อเข้าสู่สถานีหลักสี่นั่นเองครับ สำหรับสถานีหลักสี่ทุกคนสามารถเชื่อมต่อการเดินทางไปยังรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มได้ที่สถานีนี้ ออกจากสถานีหลักสี่ไปแล้วสถานีต่อไปนั่นก็คือสถานีราชภัฏพระนคร และสถานีวัดพระศรีมหาธาตุซึ่งก็เป็นปลายทางของทริปทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูในครั้งนี้นะครับ โดยสถานีราชภัฏพระนครก็จะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ออกจากสถานีราชภัฏพระนครไปแล้ว โมโนเรลขบวนนี้ก็จะเบี่ยงซ้ายอีกครั้งเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ โดยสถานีนี้ทั้งตัวชานชาลาและตัวรางรถไฟโมโนเรลก็จะแยกออกจากกันเป็นเอกเทศเพื่อเลี่ยง สะพานข้ามแยกวงเวียนบางเขนซึ่งเดิมทีก็เป็นอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนั่นเอง โดยสถานีนี้ทุกคนสามารถเปลี่ยนการเดินทางไปยังรถไฟฟ้า bts สายสีเขียวหรือสายสุขุมวิทได้ที่สถานีนี้ เมื่อมาถึงวัดพระศรีมหาธาตุแล้วก็ถือว่าเป็นการจบทริปทดสอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูก่อนเปิดให้บริการทุกๆคนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ
อันนี้มุมนี้สวย กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดขอไปได้ไหมฉันอยากจะกรี๊ด ดูสิมุมนี้สวย
ถึงสถานี วัดพระศรีมหาธาตุแล้วนะครับ
เฮ้ยสวย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสถานีวัด พระศรีมหาธาตุแล้วนะครับก็เป็นสถานีที่สิ้นสุดทริปทดสอบของรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากศูนย์ราชการนนท์มาที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับผม
พอเราลงจากโมโนเรลสายสีชมพูแล้วเราจะต้องข้าม ไปยังฝั่งตรงข้าม ของชานชาลานี้หรือโดยเราจะต้องขึ้นสะพานลอยเพื่อเตรียมตัว ออกจากระบบรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูสำหรับสถานีนี้เป็นสถานีเหมือนกับสถานีอื่นๆนั่นก็คือเป็นสถานีที่ใช้ชานชาลาแบบ side platform หรือสถานีด้านข้างรางรถไฟทุกประการเลยครับ ยกเว้นสถานีศรีรัตน์ที่เป็นชานชาลาแบบเกาะกลางอย่างที่ผมบอกทุกคนไปแล้ว สำหรับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุในส่วนของห้องออกบัตรโดยสาร ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะอยู่ชั้นเดียวกับชานชาลาที่มุ่งหน้าเข้าสู่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีแต่ถ้าใครจะไป มีนบุรีอาจจะต้องขึ้นสะพานลอยที่ผมข้ามมาเมื่อกี้ไปยังชานชาลาฝั่งตรงข้ามครับสำหรับในทริปการทดสอบครั้งนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของนายดกในคลิปนี้นะครับที่จะพาทุกคนนะครับไปชมรีวิวและก็ไฮไลท์ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก่อนเปิดให้บริการจริงกันแบบตั้งแต่ต้นทางศูนย์ราชการนนท์ไปจนถึงปลายทางที่มีนบุรีกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปนายดกในคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคลิปของนายดกในคลิปต่อไปและก็อย่าลืมติดตามนายดกผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปครับผมสำหรับในคลิปนี้นายดกก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม